โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Tower เล่น Toilet Tower Defense เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ผมจะเอา Mewing TV Man ไปลงโหมด Nightmare ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าที่เขาบอกว่ามันโหดนักโหดหนาเนี่ยมันจะโหดสักแค่ไหนกันเทียว งั้นก่อนที่เราจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก็ไปดูกันเลยนะครับผมไป เราจะเล่นในเมืองไหนดีนะ อันนี้ อาม่าเราเล่นโหนดใน เรสไซดีกว่า500เหรอ500เป็นตัว มันสามารถผ่านมันสามารถโซโล่นานได้ไหมได้หรือเปล่าผมจะ auto skip นะเพื่อที่จะทำให้มันคลิปมันไวขึ้นแล้วก็ ใช่มันจะได้ดูกันไวๆขึ้นครับผม ไป let's go โอ้นานเหลือเกิน ไม่เป็นไรครับผม รอได้ สิ่งแรกที่เราต้องวางก็คือตัวทำเงินครับผมถ้าไม่มีตัวทำเงินเราก็ไม่สามารถวางได้ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่แต่ผมว่าผมจะวางตัวนี้ตัวเดียว แต่ว่ามันเสียดายอย่างเดียวก็คือมันการ stun ได้น้อยมากๆเลยใน มิววิ่งหรือ ไททัน ซิกมาแมนคือมันวาง ได้น้อยมากๆเลยครับผมมันการ stun ได้น้อยแบบน้อยจิบมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ stun เดียวการ stun หมู่หรือการ stun อะไรก็แล้วแต่ มันเป็นการ stun ที่ได้น้อยจริงๆนะครับผม เริ่มแรกเดิมทีการวางก็คือ500 DPS คือ 15,000 หรือ600อ้วอ้วอ้วปุ๊บ ผมก็ต้องวางไปก่อนผมต้องวางปุ๊บนี่ วางเสร็จปุ๊บหน้าตามันก็จะดูแบบ มองแมงกองแกงแล้วก็จะไม่มีเสียงด้วยนะเวลาฟังเสียง ไม่มี โอ้โหแล้วผมก็จะวางนี้ไปเรื่อยๆก็ skip แบบไวๆไปกันแบบไวๆไงแต่ว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเหมือนกับLucky Cover Man หรือเปล่าใช่ไอตัวเขียวๆอะจำชื่อไม่ค่อยได้หรอกผมก็พูดไปเรื่อยของผมอะ แต่นั่นแหละมี ก็ ใช่คุณดูกลับมาจากสงกรานต์กันหรือยังครับผมก็คอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกัน มันบอกว่ามันการสถานะได้ด้วยนี่ แต่การสถานะได้น้อยหรือมากแค่นั้นเองผมอยากรู้เหมือนกันไง ผมต้องมาอัพนี่ก่อนใช่ ผมจะวางไป2ตัวแล้วกันเผื่อ damage มันไม่พอก็คือวางไว้ตรงนี้1ตัว หลับแล้ว1ยอก แต่ว่ามันตีไวมากเลยนะมันเป็นตัว OE ที่ดีที่สุดมั้งที่ผมดูมานะ ดีกว่าตัวตู้เย็นอีก จำชื่อไม่ได้หรอก แต่เหมือนกับ ไมโครเวฟอะไอตัว ไมโครเวฟจำชื่ออะไรแล้วนะ จำชื่อไม่ได้นี่ไงกันสตันก็ ดีนะสำหรับผมว่าเป็นตัวที่ดีมากเลยพวกไททันน่าจะมีนะแบบนี้แบบ ก็อตลี่อะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีเยอะๆนะ ว่าถ้าลงในอินเลสอ่ะมันโกงมากเลยนะผมก็อยากลงเหมือนกันเอาตัวนี้ไปโซโล่อะ เดี๋ยวเราต้องวางอีกตัวหนึ่งก็คือตรงนี้ เฮ้ยเอาไว้ตรงไหนดี ตรงไหนที่มันได้ ไม่วางก่อนอัพก่อน 1,000 damage จะเพิ่มเป็น750ระยะ25 cooldown เท่าเดิมนะครับผม หน้าตาการเปลี่ยนท่าทางก็ปกติใช่ลง มิววิ่งแค่ตัวเดียวผ่านได้แม่ ใช่ถ้าใครอยากผ่านได้แม่ก็ลอง เฮ้ย ดูแล้วเนี่ยแต่ว่ามันสลบอะดิ ถือว่ายังใช้ได้อยู่ถือว่ายังใช้ได้อยู่ เฮ้ย ถือว่าใช้ได้อยู่ถือว่ายังเก่งอยู่นะที่แบบ ครับ ต้องอัพเอ้ยกริดมา กริดมาก็ยืดดิอย่างนี้ยืดยาวนะยืดติดไฟแดงนะ โดนกริด เฮ้ยยืด ปุ๊บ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  ตาย โอ้ เฮ้ยแต่ว่ามันหลับนานไปหน่อยว่ะ มันหลับนานมากเลยดูดิ โอ้โหเป็นการหลับที่ยาวนานจริงๆ ใช่เป็นการหลับที่ยาวนานมากๆเลย มันหลับประมาณ2นะลงไปวิ่ง เอาไปวิ่งตัวเดียวน่าจะแบกได้ ทั้งเกมอยู่แล้วมั้งใช่ ถ้าแบกไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าผม auto skip ไงเราจะได้แบบ ไปแบบเร็วๆ ใช่ เรามีเงินแล้วก็ทำอะไรได้ถูกปะเอาได้ทุกตัว นี่ แล้วมันตีไกลมากเลย แต่ผมแนะนำนะสมมติถ้าเอาไม่วิ่งไปลงโซโล่นะผมควรให้มี แพรตัว repair โดนนะ ตัว repair ผมแนะนำนะ เฮ้ย damage เป็นตัน 5,000 หรอ รับทั้งหมดกี่บาทวะเนี่ยแพงอยู่เหมือนกันนะเมวิ่งอ่ะ ถ้าเราเอาเมวิ่งไปลงร้านเอเลสอ่ะ ใช่ มันก็จะโหดนะ แต่ผมรู้สึกว่า Titan Speakerman มันยังไม่สุด เท่าไหร่ผมว่ามันยังมีข้อเสียเยอะอยู่ ใช่ข้อเสียของมันก็อาจจะเป็น วางเยอะไปหน่อยก็คือใช้เงินในการวางเยอะไปแล้วก็ มันไม่ได้ติด stun ไง มันควรที่ติด stun เหมือนกับ ไอ้นี้ใช่ มันควรที่จะติด stun เหมือนกันนะผมว่ามันถึงจะโหดใช่ แต่ก็ข้อเสียอย่างของมันก็คือ Titan Sigma Man ก็คือมัน กันสถานะได้น้อยมาก ใช่ ตัวนี้ก็เช่นกัน ตัวนี้ก็กันสถานะได้น้อย แต่ถ้าวางแค่2ตัว มันคงไม่มีเสียหายอะไรมากหรอก ใช่ เห็นไหม เราสามารถหยุด พวก Toilet ไว้ที่ ไว้ที่ตรงนี้แค่ตรงนี้ได้ ใช่ ดูคุณดู มันโหดมากเลยนะ ถ้าแบบเอาลงโซโล่แบบหนึ่งๆอ่ะ คือสบายสบายสบายเลยอ่ะ ใช่ก็แมวหยุดนี่เห็นไหม แล้วก็ตีค่อนข้างที่จะ ไม่ถึงกับแรงมาก แต่ว่า ใช้ได้อยู่ ใช่ เป็นรีเจนที่ดี ในระดับหนึ่ง ด่าน 40 เลยดีกว่า โอเคครับผม แต่ก่อนที่จะไปก็อัพซันต้าเต็มก่อนแล้วกัน นิดนึง แล้วก็ไอ้ตัวนี้คือเลือด 340,000 190,000 โอเค อาจจะไปแล้วก็ เราก็มาดูก่อนว่า มันจะไปรอดหรือเปล่า ใช่ครับผม let's go ปุ๊บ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  อุ้ย ผ่านไหม 2 ตัว โอเค น่าจะผ่านงั้น เฮ้ย เดี๋ยวก่อนจะไป ดูก่อน 25 แล้ว 50 เวฟ ปุ๊บ อัพมิววิ่งเต็ม1ตัวแล้ว 25 อัพเต็ม1ตัว งั้นก็ไปเจอกันใหม่ งั้นก็ไปเจอกันที่เว็บที่ 40 ไปเลยครับผม ไป let's go มิววิ่ง TV Man จนครบ 15 จนครบ 10 ตัว 1 จนครบ 12 ตัวแล้วครับผม แล้วก็ มันกำลังจะพ่ายแพ้ครับผม เพราะว่า มัน damage ไม่พอ ใช่ครับ แล้วมันก็ไม่กันสถานะให้ผมด้วย มันกำลังจะพ่ายแพ้ เพราะ damage มันเริ่มจะไม่พอแล้ว อันนี้ผมวางเวล1ไว้เยอะมาก ผมก็จะวางเพิ่มอีกตัวหนึ่งปุ๊บ Toxic Giant Cameraman เฮ้ย มันเริ่มมาเยอะขึ้นแล้ว แต่ผม คิดว่าผมไหว ตัวตำรวจเลือด5 540,000ก็มาแล้ว เปล่า ก็มาแล้ว 500,000 ไม่เป็นไร แต่ว่าความสามารถของเรา ความสามารถพิเศษของเราก็คือ การหยุดศัตรูไงล่ะ ฮ่า ไม่ว่าเองจะเก่งแค่ไหน ถ้าเองเดินไม่ได้ เองก็จบอ่ะ โอ้หยุด แล้วทำไมตัวนี้เป็นโลบาเลียด้วยเนี่ย โอ้ย ตัว ตำรวจนี่น่ากลัวมากเลย แม่งมีโล่ด้วย มีโล่นูบด้วย ปุ๊บ เราไม่เน้นสวยงาม เราเน้นกำจัดหมู่ แต่ว่ามันไม่กันสถานะเลยไม่ได้นิดเดียว นิดเดียวจริงๆก็คือ ไม่กันเลย อัพไป 16,000 ประมาณ 16,500 บาท ใช่ในการอัพ1ตัว โอ้โห มันเริ่มที่จะไม่ไหวแล้ว แต่สำหรับผมก็น่าจะเป็นตัวนั้นที่ดีที่สุดน่าจะเป็น Lucky Cover อ่ะไอตัว Lucky ตัวเขียวๆอ่ะน่าจะดีที่สุดแล้วสำหรับผมอ่ะ การสถานะแบบ 100% คือ damage มันจะน้อยแต่ว่ามันก็การสถานะได้มันเอามาทดแทนไง ใช่ damage แค่ 4,000 เอง ตอนนี้ damage 3,000 การโจมตีก็เท่ากันการโจมตีก็มากกว่าถ้าผมแนะนำหมอผมแนะนำเป็น Titan Clockman ไม่ใช่ Titan Clockman ดิCover Man อ่ะตัวนั้นอ่ะ เขียวๆอ่ะตัวเขียวๆ จำชื่อมันไม่ได้หรอกจำชื่อมันค่อยไม่ได้หรอกมันเยอะเกิน ชื่ออะไรสักอย่างอะไรตัวเขียวๆอ่ะ ใช่ โอ้ กระดาษจะ50แล้วเหรออะไรอ่ะเฮ้ย ใจตกใจหมดเลยนะไม่ใช่นะ นี่มัน Last UFO Toilet นี่มัน Toilet 2.0 นี่มันไม่เคยเจสันแล้วฉบับอัปเดต เฮ้ยผมก็สังเกตได้เลย โดนผมเอ้ยนี่มัน Infinite Titan Speaker Man เนี่ย โดนสิงอ่ะดิโดนสิงอ่ะเองโดนสิงอ่ะ นี่มัน What Toilet 0.2 0.4 นี่หน่วย10โอ้ 1.5 ล้าน นี่ 1.2 ล้าน เฮ้ยผมต้องขายแล้วผมต้องขายแล้วมาวางเพิ่มผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะผ่านได้หรือเปล่าคนดูเขามีไง นี่จะไปซื้อตามใช่แต่ผมแนะนำให้มี โดนรีแพร์นะสำหรับผมอ่ะ งั้นกูจะเล่นยากมากเลยนะผมบอกครับ ถ้าผ่านเหมือนเดิมแต่ว่ามันก็ยังสตันเหมือนเดิม ถือว่ามันยัง ถ้าให้คะแนนตัวนี้ผมให้คะแนนประมาณ 7 1 ใช่ให้แค่7คะแนนพอแล้วคุณดูอยากให้คะแนนตัว Moving TV Man ตัวนี้ กี่คะแนนครับก็คอมเมนต์บอกผมได้นะผมว่าอยากรู้เหมือนกันว่าคุณดูจะให้ กี่คะแนน แต่ว่าเลือดลดลงรัวๆเลยนะเนี่ย นาทีจุด90ก็ถือว่าเร็วอยู่ แต่ก็ยังช้าอยู่ครับผมก็โอเคครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ